น้องดีแลนลูกชายคนโตของลิเดียแมทธิว เริ่มโตเป็นหนุ่มฉายแววความหล่อในวันเกิดอายุครบ 4 ปีเต็ม เรียกได้ว่าเป็นอีกคนในวงการบันเทิงที่มีความสามารถสำหรับสาวลิเดียสรันรัตน์ดีน หรือเป็นที่รู้จักกันในนามลิเดียนักร้องหญิงสไตล์ R&B ของเพลงฮิตว่างแล้วช่วยโทรกลับ คำว่าลิเดียมีที่มาจากภาษาโปแลนด์ ซึ่งทั้งชื่อจริงและชื่อเล่นความหมายเดียวกันคือ ความสำเร็จ เป็นที่ทราบกันดีว่าสาวลิเดียได้เข้าพิธีสมรสกันกับแมทธิวดีน นักร้องนักแสดงลูกครึ่งออสเตรเลียเมื่อปี 2558 หลังจากคบหาดูใจกันนานถึง 10 ปี ปัจจุบันทั้งสองก็มีลูกร่วมกัน 2 คนก็คือน้องเด็กชายทาวินดีน หรือน้องดีแลนและเด็กหญิงยาธิดาดีน น้องเดมี่ ล่าสุดสาวลิเดียและแมทธิวก็ได้โพสต์อินสตาแกรมให้ลูกชายดีแลนฉายแววความหล่อในวันเกิดเริ่มโตเป็นอายุ 4 ปี โดยสาวลิเดียระบุข้อความว่าเด็กชายดีแลนทาวินดีนเนาะมามิ พี่ดีอายุ 4 ขวบแล้วดูเป็นหนุ่มจังเลยลูกแม่